สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราได้กลับกันมานะครับ เรามาฝึกในการใช้ท่าทางนะครับ แล้วก็ทางท่านะฮะ นะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการแปะการคัดการวางในระบบข้อความนะครับ สมมติว่าเรามีข้อความ อยู่หลายตัวหรือหลายบรรทัด นะครับ แบบเราจะไปเอาข้อความจาก ในไลน์นะครับ เป็นวิธีการคัดลอก แบบใหม่นะครับ เราจะคัดลอกแบบใหม่ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราสงสัย ไหมว่าเวลาเราคัดลอก ข้อความปกติแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับ แล้วก็เป็นระบบ Android นะครับ เป็นเวอร์ชั่นไหนๆก็ตามแต่นะครับ ที่เรานิยมชมชอบแล้วก็นิยมใช้ กันอยู่ทุกวันนะครับ ก็จะเป็น iOS 16 นะครับทุกวันนี้ก็ใช้ มีคนตาบอดหลายคนที่ใช้ iPhone เป็น iOS 16 ไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ในการบันทึกหน้าจอนะครับ ในการบันทึกหน้าจออยู่ แล้วก็ใช้ในการ screen recorder นะครับ เพราะว่าเราอาจจะเคยได้ยิน ในการจัดรายการรูปแบบ ของการอัดเทป จาก screen recorder โดยคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ เปลี่ยนรสชาติ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบ modify ใหม่นะฮะนะครับ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ การคัดการแปะการวางในโทรศัพท์บ้างนะครับ เพราะว่าหลายคลิปที่ผมทำขึ้นไปนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น เกี่ยวกับวิดีโอเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าสอนทางโทรศัพท์ ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เก่งทางแอปพลิเคชันเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่า สิ่งไหนที่ผมรู้มาผมก็นำมาบอกนะครับ ก็อยากจะให้ คนอื่นเนี่ยรู้ตามผมด้วย นะครับ แล้วก็ตามมารู้ด้วยกันนะครับ นะครับ ก็ลักษณะคือการ Copy ปกติแล้วถ้าเราเจอข้อความนะครับ ถ้าเป็นระบบ iOS หรือ iPhone เนี่ย จะต้องใช้ระบบหมุนรูเตอร์ นะครับ แล้วก็เลอตูนะฮะ นะครับแต่ถ้าเป็นระบบAndroid นะครับ หรือจะเป็น Android Pure หรือเป็นPure Android หรือจะเป็น Android ธรรมดา Android ใดๆก็ตามแต่นะครับ หรือจะเป็นเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่ก็ดีนะครับ ก็เวลาเราคัดลอกข้อความหรือจัดการข้อความก็คือกด ค้างไว้นะครับ กดค้างไว้หรือใช้ ตรงนิ้วเนี่ยปัดขึ้นไป
ข้อความหน้าต่างโปรแกรมเริ่มการทำงานระบบการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตมี
นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะฮะลองดูก็ได้ลองดูก็ได้
ข้อความ
นะครับผมลองดูนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการ
ตอนนี้ ผมอยู่ตรงนี้เลย
ข้อความ ป้ายกำกับใช้งานได้
นะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
กลับปุ่มหน้าต่างแถบนำทาง การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ทีนี้ผมจะปัด ขึ้นไปเลยนะครับผมจะใช้1นิ้วเนี่ยปัดแล้วก็ลูดเอียงมาทางขวา
เมนู Talkback. การนำทางอยู่ในรายการ
ทีนี้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มันจะบอกว่า เมนู Talkback การนำทางนะครับมันจะโผล่ขึ้นมาเลยแต่ถามว่าเราคัดลอกเนี่ยถ้าเราจะใช้1นิ้วปัดขึ้นแล้วลูดลงมาอย่างเงี้ยได้นะครับลูดแล้วก็ปัดดู
อ่านจากด้านบนอ่านจากรายการคัดลอกเวสะกดไว้คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
สามารถ คัดลอกไว้ที่พูดที่ล่าสุดก็ได้นะครับบางคนถ้ารูดมาแบบนี้อาจจะไม่ชิน นะครับอาจจะไม่ชินเพราะว่าบางคนอาจจะชินลักษณะคือว่าการกด2ครั้งแล้วก็ค้างไว้ นะครับแต่ว่าไม่ใช่อย่างอื่นค้างนะฮะ นะฮะมือค้างนะฮะกดมือค้างไว้อย่างนี้นะครับแล้วกดค้างไว้อย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ กดแตะ2ครั้งค้างไว้เสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยมันจะบอกว่าคัดลอกนะครับหรือปัดไปหาคำว่าคัดลอกนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็ อันนี้จะค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใช้ลูดเนี่ยใช้มือนี่ใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยลูดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เอียงลงมาอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะครับแล้วปัดหาคำว่า
คัดลอกวลีที่พูดล่าสุด
คัดลอกไว้ที่พูดที่ล่าสุดเลย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นะครับทีนี้ผมจะไม่คัดลอกผมจะไม่ใช้วิธีนี้นะครับ
อ่านจากอ่านการนำทาง
ผมจะใช้อีกวิธีหนึ่ง
เมนู ยกเลิก
ผมยกเลิกไป
โปรแกรมเริ่มการทำ
นะครับ ทีนี้
อินเทอร์เน็ตมีการแจ้งเตือน100รายการ
ผมจะไป ที่ LINE นะครับจะไปคัดลอก LINE แล้วก็ คัดลอกเป็นข้อความนะครับจะไปวางไว้ ในบนเฟซนะครับวิธีไปยังไงนะครับแตะอย่างนี้เลยแตะด้านบนหรือแตะตรงกลางก็ได้
ข้อความ
แตะนี้เลยนะ ครับ
Tap services 2.
แตะไปแล้วปัดมา
Google ค้นหาด้วย
Google.
ค้นหา
นะครับปัดมาเรื่อยๆนะครับ
การดำเนินการ อินเทอร์เน็ตมีการข้อ
เดี๋ยวนะ
Smart voice.
ปัดมา
หน้าวิดีโอ
นะครับ เลยละเนี่ยนะครับ
18:20 วัน
นะฮะผมปัดมาเลย
โฟลเดอร์
Google. Lazada.
นะครับเนี่ยนะ
โทรศัพท์
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
Web. TikTok. Mess. Web. Hot. Hot games.
จดหมาย
Line.
มีการแจ้งเตือน100รายการ
โอเคทีนี้
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการใช้งานได้ใช้ 3นิ้วแตะเพื่อดู
เรา ปัด มาเราจะเจอ คำว่า line นะครับเราจะเจอคำว่า line นะครับทีนี้เราปัดมาอีก
Line Man.
ตรงนี้ก็จะเป็น
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการใช้งานได้ใช้3นิ้วแตะเพื่อดู
LINE MAN นะครับสั่ง อาหาร นะครับแล้วสั่งของกินของใช้นะครับเราสามารถที่สั่งได้ใน LINE MAN นะครับทีนี้เราจะไม่สั่ง LINE MAN นะครับตอนนี้ผมบันทึกเทปสดอยู่นะครับก็บันทึกหน้าจอมือถือ นะครับ ก็สามารถที่จะปัดไปบนหน้าจอได้นะครับอันนี้ก็กล้องก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับก็ใช้กล้องมือถือในการถ่ายนะครับโอเคทีนี้เรามาเข้าเรื่องมาเข้าประเด็นกันต่อเลย นะครับอารัมภบทสนานโม้สนานเลยนะฮะ นะครับทีนี้เราก็ปัดมา
Line.
มีการแจ้งเตือน100รายการ
มีการแจ้งเตือน 100 รายการ
การแตะ2 ครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะ2 ครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการใช้งานได้ใช้ 3 นิ้วแตะเพื่อดู
นะครับแสดงว่าผมเนี่ยไม่ได้ลบ นะครับผมไม่ได้ลบไลน์นะครับทีนี้ผมจะเข้าไปเลยแล้วกัน1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปเลยนะครับ
หน้า4จาก4
เข้าไป
Line.
เสร็จแล้วเราก็รอให้ไลน์เนี่ยมันโหลดขึ้นนิดนึงนะครับ
Line day.
ทีนี้เราก็แตะไป แตะตรงนี้เลยนะครับ
Line, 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 line.
เตรียมความพร้อมทำงานลดมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาและ279
ทีนี้เราก็ฟังดูว่ามันมีอะไรบ้าง
12:30 น.นภาพรส่งรายชื่อติดต่อ
ทีนี้เราปัดมา
2ไม่มีป้าย
Jeep 6395, 1638.
น
Jeep 6395.
ส่งสติกเกอร์ไม่มีป้าย
อันนี้ไม่ใช่ปัดมานะ
Line, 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 line.
ปัดมาว่าถ้าเราจะเอาไลน์อันไหนเป็นข้อความ
โลมิศิษย์เก่าปากเกร็ดและครอบครัวเฮฮา 348 17:41 น.
Where S.
ที่เราอยากจะโพสต์ข่าวสาร
ส่งวิดีโอ 11 การแตะ 2ครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะ 2ครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
นะครับเราสามารถที่จะ โพสต์ข่าวสารได้นะครับอันนี้ผมจะปัดไปเลยแล้วกันเนาะ
ไม่มีป้ายค้นหา การไม่มีป้าย
นะครับก็ไม่มี
Line, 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 line.
สมมุติว่าผมเอาไลน์นะ
ไม่มี
Jeep 6.
ไม่มี
Line, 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 line.
เตรียมความพร้อมทำไม่มี
เดี๋ยวนะ
Line, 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 line.
สมาคมศิษย์เก่าศูนย์ฝึกอาชีพและพัฒนาสมรรถภาพคนตาบอด 453 10:32 น.แม่นายสายแจ้งรื่นปิ่น57การแตะไม่มีป้าย
ลองฟังดูนะ โอเคทีนี้เราปัดมา ทีนี้
ข่าวสมาคมคนตาไม่มีป้าย
ดูนะ
Line, line.
สมมติว่าผมจะเอา
ไม่ ข่าวสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย 888 10:10 น.เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของคนตาบอด
อันเนี้ย ลองดูนะ โอเคสมมติว่าผมจะเอาวันเนี้ย นะครับผมจะเอาอันนี้เลยนะครับเสียงบรรยายอะไรภาพ
ข่าวสมาคมคน
นะครับเสียงบรรยายภาพผมก็ปัดมาเลย
บันทึก เลือกสติ๊กนอไม้ไปรูปและวิดีโอกล้องปุ่มไฟล์แนบปุ่มสุวินทวิภาคเสียงบรรยายภาพสื่อที่
ปัดมา ผมก็แตะเข้าไป
เชิญ
ทีนี้
Banana.
แอปพลิเคชันใน
Google Play.
แอบเสียง
ผมก็
บันทึกเสียงปุ่มเลือกสติ๊กเกอร์นอไม้รูปกล้องไฟล์แนบดูทั้งหมดอยู่ในรายการ
ปัดมา ก่อน
Banana.
แอปพลิเคชันใน
Google Play.
แอบเสียงบรรยายภาพเพื่อให้ผู้พิการทางสายตาฟังการบรรยายภาพที่เกิดขึ้นด้วยเสียง
ทีนี้ผมจะเอาวันนี้ ผมก็กด
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้
Banana.
ถ้าคุณอยากสนุกไปกับภาพยนตร์ละครหรือรายการโทรทัศน์โดยที่คุณมองไม่เห็นเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอด
อันนี้เลย
ไม่มีป้ายกำกับ
สมมติว่าผมจะเอาอันนี้
เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของคนตาบอดจะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไปเมื่อมีสิ่งที่เรียกว่า
ผมปัด มาให้เจอข้อความ นะครับ เสร็จแล้วเราทำไง
หรือเสียงบรรยายภาพถ้าเราอยู่ในที่มืดมากๆหรือหลงหลับตาแล้วต้องทำอะไรสักอย่างเราคงรู้สึกอึดอัดและหงุดหงิดอยู่ไม่น้อยเราทำอะไรไม่ถูกและเคยชินกับการมองเห็นภาพ
นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด 3 นิ้ว 2ครั้ง ไม่ได้นะครับ3นิ้ว2ครั้งไม่ได้เราปัดมา
ไม่มีป้ายกำกับ
ก่อน
การแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานได้ใช้3นิ้วแตะเพื่อดู
ตรงเนี้ย มันจะบอกว่า ไม่มีป้ายกำกับก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกรูปนะครับตอนนี้เราเข้ามาในไลน์นะครับเข้ามาในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับแล้วก็ไปค้น ก็คือเราไม่ต้องค้นหาข้อความก็ได้เราเข้ามาในไลน์กลุ่มเลยหรือไลน์ส่วนตัวเราก็ได้นะครับเราก็แตะเข้าไป นะครับแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมี list ข้อความเนี่ยโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอเลยนะฮะนะครับโดขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ โผล่ขึ้นมาบนหน้าจอเพราะว่าเราก็มองไม่เห็นนะเราก็ตาบอดเหมือนกัน นะครับบอดตาใส สายตาบอดนะครับนะครับว่ากันไปนะครับ ก็คืออย่างนี้ ถ้าเราเข้ามาในไลน์กลุ่มหรือไลน์ใดๆก็ตามแต่นะครับ แต่คงไม่ใช่ลายมือลายเท้านะนะเป็นไลน์แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ปัดมาตรงข้อความนะครับทีนี้เราเจอข้อความแล้วปัดมาอีก
เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของคนตาบอดจะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไปเมื่อมีสิ่งที่เรียก
ทีนี้เราก็ใช้2 นิ้วแตะ 2ครั้งแตะเลยนะ เอาใหม่นะฮะ
ไม่มีป้ายเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพ
เอาใหม่นะ เดี๋ยวได้หรือเปล่านะ
ไม่มีป้ายเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของ
เอาใหม่นะ 1 2 3
Banana.
ถ้าคุณอยากสนุกไปกับภาพเสียงบรรยายภาพสื่อไม่มีป้ายกำกับเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือแก้ไขไม่ได้
เดี๋ยวนะเอาใหม่นะ เอาใหม่ นะครับลองดูนะ 1 2 3
ไม่มีป้ายเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอด
มีคัด แตะไป 1 2 3
แก้ไขไม่ได้
แก้ไขไม่ได้
Banana.
ถ้า
นะครับ
เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอด
ลองดูนะ 1 2
คัดลอกเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละคร
โอเคทีนี้ ก็คือเดี๋ยวผมจะทบทวนนิดนึง
บันทึกเสียงปุ่มไม่อยู่ในรายการ
นะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
ผมจะทบทวนนิดนึงว่า สมมติว่าเราเจอข้อความปุ๊บเนี่ยเราปัดมาให้ตรงกับข้อความเสร็จแล้วเราใช้3นิ้วเนี่ย แตะไป2ครั้งนะครับมันจะบอกคัดลอกนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู
เลือกสติกเกอร์และอีโมจิปุ่ม
นะครับใช้3นิ้วแตะ 2 ครั้ง
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานนอไม้รูปและกล้องไฟล์แนบดูทาง
ปัดมา
Banana.
แอบ
Banana.
ถ้าคุณเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของคนตาบอดจะ
ปัดมา เสร็จแล้วใช้3 นิ้วแตะ2 ครั้งเลย 1 2เอาใหม่ใหม่
ไม่มีป้ายเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตา
นะครับเอาใหม่ 1 2เอาใหม่นะฮะ
ไม่มีเสียงบรรยายภาพ
นะฮะ
ไม่มีเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับ คัดลอกเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละคร
โอเคทีนี้ได้แล้ว นะครับทีนี้พอหลังจากที่เรา
บันทึกเสียง ไม่อยู่ในรายการ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
คัดลอกได้ นะครับเราใช้ 3นิ้วแตะไป2ครั้งนะครับแตะเร็วๆตึ๊กๆนี้เลยนะครับ3นิ้วนะฮะแต่ว่าไม่ใช่1นิ้วนะแต่ถ้า1นิ้วแตะ2ครั้งเนี่ย ก็คือเราต้องแตะ2ครั้งค้างไว้ใช่ไหมฮะมันถึงจะบอกคัดลอกแต่เนี้ยเราใช้3นิ้วแตะ2ครั้งก็คือคัดลอกแบบใหม่เลยนะครับเหมือนคล้ายๆ iPhone นั่นแหละทีนี้พอเราคัดลอกได้แล้วเราก็กด
กลับปุ่ม
back ออกมา back ออกมา
Line today.
back ออกมา back ออกมา back มาก่อนนิดนึง
กลับปุ่ม
นะครับเดี๋ยว
โปรแกรมเริ่มการ
มันเรา back
กลับปุ่มหน้าต่างแท็บ
เราปิดไปหมดเลยเนี่ย
มีการแจ้งเตือน 100รายการหน้าต่างโปรแกรมเริ่มการทำงานระบบ
นะครับมันก็จะ หลุดลอย
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการใช้งานได้ใช้ 3นิ้วแตะเพื่อดู
นะครับหรื อลอยหลุดไปเลยนะครับทีนี้ผมจะไปปัดไปหาคำว่าเฟซ
จดหมาย
ผมก็ปัดไป
Web. TikTok. Messenger. Facebook.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวการดำเนินการใช้งานได้
ทีนี้พอผมเจอคำว่า Facebook แล้วเนี่ย นะครับผมก็แตะเข้าไป
หน้า2 จาก
แตะเข้าไป
4
แตะเข้าไปนะครับทีนี้ผม
Facebook.
โลโก้
ก็แตะตรงนี้ เสร็จแล้วผมก็ปัดมาปัดมา
รูปโปรไฟล์สุดข้ามชู1 ชุด
ปัดมาคำว่าสร้างโพสต์นะครับ ปัดมาเรื่อยนะครับปัดมาเรื่อย
สตอรี่ของ
ปัดมานะครับปัดมานะครับ นะครับอัน
รูปภาพปุ่มสร้างโพส
นี้จะอืดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมใช้
รูปภาพปุ่ม สร้างโพสต์บน
Facebook.
Oppo นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
ปุ่ม การแตะ
นะครับเพราะเดี๋ยว
Facebook.
ย้อนกลับปุ่ม
สิ้นปีจะใช้ Redmi ในการอัด
สร้างโพสต์ปุ่มปิดอยู่
นะครับสมมุติว่าเราเจอคำว่า Facebook แล้วเราเข้ามาปุ๊บเราปัดเข้ามาหาคำว่าสร้างโพสต์ พอเราเจอคำว่าสร้างโพสต์แล้วเราแตะเข้าไป2ครั้งแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาในโปรไฟล์
หนึ่งกลิ่นมณฑา
เรานะครับ
เพื่อความเป็นเพิ่มอัลบั้มคุณกำลังคิดอะไรอยู่ช่องแก้ไข
ทีนี้มาตรงช่องคุณกำลังคิดอะไร
การแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
นะครับทีนี้เราก็แตะไปเลย1นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้นะฮะกดเลยนะฮะ แตะค้างไว้เลยนะครับ ทีนี้มันจะดังตรึกแบบนี้เลย นะครับพอเราแตะค้างไว้เนี่ยสักระยะหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราปล่อยกด2ครั้ง1นิ้วแตะ2ครั้งเสร็จแล้วเราแตะด้านบน
กำลังแสดงแอนพิม
แตะด้านบน
แอนพิม
Jeff.
จุน
แตะด้านบน
ถอถอกำลังแก้
นะครับ เอาใหม่
Enter.
จุลภาค
เอาใหม่
ลบลบลบ
เอาใหม่นะฮะ
คลิปปกอรการันดอถอถอ
นะครับ นะครับ
ลบลบแอนพิม
Jeff.
ถอถอ สระอึ
นะครับไม่ได้นะฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ
ลบลบสระอึลบ คลิปปกอรการันดอ
นะครับ
สระอึสระอึ ลบลบถอถอความรู้สึก ลบจุลสระอุสระอุ
นะครับ
ลบลบสระอุ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ นะครับ
ลบการพิมพ์สัญลักษณ์ กลับปุ่ม ซ่อนการพิมพ์แล้ว
นะครับเดี๋ยวนะฮะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวโทรศัพท์ผมด้วยนะครับ
เพื่อความเป็นเพิ่มอัลบั้มเลือก
เอาใหม่
โทษปุ่มปิดหนึ่งเลือกเพิ่มเอาคุณกำลังคิดอะไรอยู่ช่องแก้ไข
ทีนี้เราก็ปัดมา เราแตะ ตึกๆค้างไว้ นะครับ ก็แตะ1นิ้ว2ครั้งค้างไว้ นะครับเสร็จแล้วเราค่อยๆปล่อยนะแตะอีกทีหนึ่งค้าง
กำลังแสดงการพิมพ์กำลังแสดง
Board.
แท็กผู้คนปุ่ม การพิมพ์
Jeff.
นะครับลองดูนะฮะ
การพิมพ์
Jeff.
ถอถอกำลัง
ขึ้นมาไหม
ขอ ลบลบ
ไม่ขึ้นมาแล้ว
ลบ คลิปปกอรการันดอสระอุสระอุ
นะครับ
ลบสระอุถอถอ
ไม่ขึ้นมาแล้วนะครับ
ลบลบ
ทีนี้เราจะต้องไป
กลับปุ่ม
ไม่เป็นไร
ซ่อนการพิมพ์แล้ว
ทีนี้ผมแบกออกมาก่อนแล้วกันนะครับ
กลับปุ่ม
มันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็
กลับปุ่ม
ไม่ว่ากัน
Facebook.
นะครับ
กลับปุ่มหน้ารูปกลับปุ่มหน้าต่างแถบนับ
ก็ เดี๋ยวผม นะครับ
โปรแกรมเริ่มกัน
ทีนี้
Line.
เรา
มีกับจดหมาย
ก็ไป
Line.
ในไลน์ใหม่นะครับเข้าไปในไลน์นะครับ
หน้า2 จาก4
ก็คลิปนี้
Line today.
อยู่กันยาวนะครับอยู่กันยาวทีนี้เข้าไปในไลน์ทีนี้เราปัด
แชท การแตะสองครั้ง
Line.
มา
Line.
ปัดมา
Line. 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 Line.
เตรียมความพร้อมทำงานยกไม่มี
ปัดมา
Jeep 6,300.
ปัดมา
Line.
ไม่มี
Line. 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 Line.
สมาคมศิษย์เก่าศูนย์ฝึกอาชีพและไม่มีข่าวสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศ
ทีนี้เราแตะเข้าไปนะครับ
นอก
สมมติว่าผมจะเอาวันนี้
ไม่มีป้ายกำกับ เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดสุวิน การ
ผมจะ
เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของคนตาบอดจะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไปเมื่อมีสิ่งที่เรียกว่า
แตะเข้าไปเลยแตะ
Audio description.
หรือเสียงบรรยายภาพถ้าเราอยู่ในที่มืดมากๆหรือลองหลับตาแล้ว
1 แตะ3 นิ้ว 2 ครั้ง เอาใหม่ไหมนะครับ
โปรไฟล์เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับ
แตะไปเลยนะ ครับเดี๋ยวนะเอาใหม่นะ
เสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของคน
แตะ 3นิ้ว 2 ครั้ง นะครับไม่ได้
Banana.
นะครับไม่ได้
เสียงไม่มีป้ายเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลก
นะครับ
คัดลอกเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอด
โอเคทีนี้คัดลอกได้แล้ว
บันทึกเสียง
ทีนี้เรา
ไม่อยู่
ก็ปัดไป
เชิญ กลับ
แล้วก็ออกไปนะครับ
การ
Line today.
ทีนี้เราก็ไปที่เฟซเลยนะครับ
กลับปุ่ม
แล้วก็ออกมานะครับออกมาอย่างเร็วเข้าไปอย่างเร็วนะครับ
โปรแกรมเริ่มการ กลับปุ่ม หน้าภาพรวม
TikTok. Facebook.
ไปหาคำว่า Facebook แล้วแตะเข้าไป
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
นะครับทีนี้พอผมแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ย
Facebook.
โลโก้
ผมก็ปัดไปหาคำว่าสร้างโพสต์นะครับสร้างโพสต์นะสร้างโพสต์
รูปโปรไฟล์
ปัดไปนะครับ มันก็ช้านิดนึงนะครับปัดมันก็ไม่ค่อยไปด้วยมือถือ
สตอรี่ สร้าง
<laughs> มันก็อย่างว่าแหละครับ นะครับ
โพสต์
เดี๋ยวนะ
เมนู การแจ้งเตือนแท็บ5เมนู
เดี๋ยวนะ ก็คือปัดมาอย่างนี้ปัดมาอย่างนี้นะครับ
ไปที่โปรไฟล์สร้างโพสต์บท รูปภาพปุ่ม
นะครับ
สร้าง รูปภาพปุ่ม
เดี๋ยวนะ
สร้างโพสต์บน
แตะเข้าไปนะแตะเข้าไป
Facebook. Facebook.
นะครับเสร็จแล้วก็ปัดมา
ย้อน เลือกความเป็นส่วนตัวสาธารณะปุ่ม
ปัดไปหาคำว่าคุณ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
คิดอะไรนะครับ
เพิ่มอัลบั้มปุ่มแชร์ไปยัง
Instagram.
คุณกำลังคิดอะไรอยู่ช่องแก้ไข
คุณกำลังคิดอะไรแตะ
การแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ
1นิ้ว2 ครั้ง ค้างไว้นะครับ มันดังตรึกเลยนะครับเสร็จแล้วก็ยกมือขึ้นเสร็จแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งอีกรอบหนึ่งแต่อีกรอบหนึ่งก็คือไม่ต้องค้าง นะครับ แล้วแตะนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็แตะด้านบน
เสียงบรรยายภาพสื่อที่
แล้วแตะไป2ครั้ง
เสียง
นะครับมันก็จะข้อความเนี่ยมันก็จะมาไปที่แทนที่เลยนะครับทีนี้เราก็ปัดมา
แสดงเนื้อหาคอสระอือเอ
ทีนี้ปัดมานะครับ
สร้างโพสต์ย้อนสร้างโพสต์ปุ่ม
ปัดมาหาคำว่าโพสต์นะครับทีนี้เราปัดพอเราเจอคำว่าโพสต์แล้วเรากดตรงนี้เลยนะครับยืนยันเลยนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จึ๊บนี่เลย นะครับ
ซอนการพิมพ์ทายไว้
Facebook.
ได้แล้วทีนี้
แชร์โพสต์ของคุณแล้ว
เรียบร้อย
ดูโพสต์ปุ่ม
นะครับแล้วก็แตะแล้วก็
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มาตรงดูโพสต์ก็ได้หรือถ้าเราจะไม่ดูโพสต์เราก็ปัดมาคำว่า
แชร์โพสต์ของคุณแล้ว
แชร์โพสต์ของคุณแล้วนะครับก็คือกดตรงนี้เลยนะครับ
การแตะสองครั้งเพื่อปิด สร้างโพสต์บน Facebook ปุ่ม
เดี๋ยวเราลองดูนะว่า
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไอ้ข้อความที่เราคัดลอกมาเนี่ย มันมาหรือยังนะครับเราแตะตรงนี้เลยแตะด้านริม
รูปโปรไฟล์1กลิ่นมณฑาเมื่อสักครู่แชร์กับสาธารณะเสียงบรรยายภาพสื่อที่ช่วยเปิดโลกสำหรับคนตาบอดการดูละครหรือภาพยนตร์ของคนตาบอดจะไม่มีอุปสรรคอีกต่อไปเมื่อมีสิ่งที่เรียก
โอเค มาแล้ว นั่นแหละมาเรียบร้อย
กลับปุ่มหน้าตาแถบนำทาง
นะครับทีนี้เราก็แบกไป นะครับ
โปรแกรมเริ่มการทำ
โอเคทีนี้
กล้อง อินเทอร์ข้อความโทรศัพท์
ก็
YouTube.
ขอ
ตรวจพบข้อ
K plus.
มีการแจ้ง
ทบทวนนิดนึงนะครับทบทวนนิดนึงนะครับ
หน้า กล้อง
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
อินเทอร์เน็ต กล้องอินเทอร์เน็ตข้อโทรศัพท์
YouTube.
ตรวจพบข้อความ
นะครับ
K plus.
อินเทอร์
เดี๋ยวนะฮะ
โทรศัพท์ตรวจพบข้อความ
Smart voice.
ตรวจพบข้อความ
Screen recorder.
มีการแจ้งเตือนหนึ่ง
โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะ
หน้า2 จาก 4 เปิด
Custom settings.
ขอ
Go to settings screen.
ทบทวนแล้วกัน
Quick settings.
ตรุพ
About us. Set.
เลือกแล้วแท็บ
Home.
แท็บ
Stop.
ปุ่มไม่อยู่ในรายการ
โอเค ทีนี้
การแตะสองครั้งเพื่อเลือก
เดี๋ยวจะขอทบทวนนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ เราจะไปคัดลอกนะครับ ก็คือเราก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้ นะครับ หรือไปใน Messenger ก็ได้นะครับ เราเข้าไป แล้วเราก็ ไปหาคำว่าข้อความ หรือเพื่อนเขาแชร์ข้อความมาให้ อาจจะเป็น อาจจะเกี่ยวกับพวกหนังสือหรือรายละเอียดหรือเป็นข้อความนั้นยาวๆนะครับ เราก็ปัดไปเจอข้อความที่เราอยาก จะแชร์หรืออยากจะคัดลอก นะครับ ให้เพื่อน ในบนเฟซ นะครับ เราก็ใช้ 3 นิ้วของเราเนี่ยนะครับ แตะบนหน้าจอไป 2 ครั้งตึกๆเร็วๆนะครับ แต่ปกติแล้วการคัดลอกเนี่ย ข้อความเนี่ยมันมีหลายแบบ นะครับ แต่อันนี้เป็นข้อความคัดลอกข้อความแบบใหม่ ก็คือใช้ 3 นิ้วแตะ 2 ครั้งตึกๆเร็วๆนะครับ โดยที่ว่ามันจะบอกคัดลอกนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ แบบง่ายๆ แต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะต้องปัด มาให้เจอข้อความก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ 3 นิ้วแตะ 2 ครั้ง มันถึงจะได้ นะครับ หรือจะใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นแล้วลูดเอียงมาทางขวาก็ได้ นะครับ มันจะบอกว่า เมนูของ Talkback นะครับ แล้วก็ปัดไปหาคำว่าคัดลอกก็ได้ นะครับ คัดลอกก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ มี 3 วิธีเลย นะครับ ก็อยู่ที่เราจะเลือกใช้ นะครับ แต่ว่าวิธีง่ายๆนะครับ ผมก็นำมาบอกแบบง่ายๆ ก็คือคัดลอกข้อความในระบบปฏิบัติการ Android แบบง่ายๆ ก็คือใช้ 3 นิ้ว แตะ 2 ครั้งตึกๆรัวๆนะครับ พอเราแตะได้แล้วนะครับ พอเราแตะได้แล้ว เราก็ back ออกไปนะครับ แล้วก็ไปที่ Messenger ก็ได้ หรือไปที่ข้อความก็ได้ นะครับ แล้วก็ไปหาคำว่า คุณต้องการคิดอะไรนะครับ ก็คือไปหาสร้างโพสต์ Facebook นะครับ แล้วก็แตะ 1 นิ้ว 2 ครั้งเนี่ยค้างไว้ให้มันดังตรึกขึ้นมานะครับ พอมันดังตรึกขึ้นมาปุ๊บ เรายกนิ้วขึ้น เสร็จแล้วเราก็แตะ 2 ครั้ง แตะ 2 ครั้งอีกรอบหนึ่งนะครับ แตะ 2 ครั้งอีกรอบหนึ่งก็คือ ไม่ต้องค้างไว้เหมือนครั้งแรกนะครับ แตะ 2 ครั้ง อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นแหละนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตรงแป้นพิมพ์เนี่ยมันก็จะเปิดแป้นพิมพ์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามือไปแตะตรงกลางจอข้างบนนะครับ มันจะพูดเป็นข้อความ นะครับ แล้วเราก็แตะ 2 ครั้งอีกทีหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ปัดไปหาคำว่าโพสต์ มันก็จะโพสต์ลงเฟซเลย นะครับ หรือปัดไปหาคำว่าส่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็น Messenger เนาะ นะครับ เอาละหลักการเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คัดลอกแบบง่ายๆนะครับใน Android นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ